ชาวปีมะเส็งครับในปี 2566 นะครับทั้งปีระยะเวลาต่อจากนี้ไปนะครับชาวปีมะเส็งมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จนะครับในเส้นทางของการงานมีการแข่งขันท่านมีโอกาสที่จะเป็นผู้ได้รับชัยชนะมีกฎเกณฑ์กติกาใดๆท่านมีโอกาสที่จะผ่านกฎเกณฑ์นั้นการเงินท่านมีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามาไม่น้อยทีเดียวนะครับแต่ว่ายังมีบางเรื่องบางประเด็นที่อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษอยู่ด้วยนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาวปีมะเส็งในปี 2566 จะเป็นอย่างไรไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวปีมะเส็งครับคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ดวงของชาวปีมะเส็งในปี 2566 นะครับก็จะเป็นภาพรวมๆทั้งปีว่าเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคจะเป็นในรูปแบบใดบ้างอะไรที่เราควรระวังนะครับก็เป็นการพยากรณ์บอกเล่าสู่กันฟังในแนวทางกว้างๆยังไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะนะครับอาจจะไม่ตรงกับชีวิตของท่านนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเพื่อที่ท่านจะได้เลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดไปปรับใช้เป็นแนวทางของชีวิตหรือไม่ก็อาจจะมีค่ามีเรื่องของคติเตือนใจข้อเตือนใจอะไรไปเป็นแนวทางบ้างนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดู และยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID ไลน์ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 นะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของคนที่เกิดในปีมะเส็งในปี 2566 จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่1คือเรื่องหน้าที่การงานนะครับพี่น้องชาวปีมะเส็งจะมีเส้นทางการงานเป็นอย่างไรดีหรือไม่ดีมีอะไรที่ควรระวังเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น5ดาบนะครับ5ดาบมาก่อนนั้นคือเป็นเรื่องที่พี่น้องชาวปีมะเส็งควรระวังนะครับระวังคนหลายๆคนที่เข้ามาในวงจรชีวิตของท่านอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานอาจจะเป็นคู่แข่งขันหรืออะไรก็ทำนองนี้นะครับท่านอาจจะเจอปัญหาเจออุปสรรคจากคนเหล่านั้นนะครับอาจจะมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นดิสเครดิตทำให้เสียจังหวะเสียโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของการงานทำให้ผิดพลาดบางอย่างเกิดขึ้นมาได้ง่ายๆเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นแนวทางเรื่องของการงานการติดต่องานการทำสัญญาการเจรจาการตกลงเรื่องของการงานนะครับไม่ว่าจะเป็นการค้าขายหรือว่าการรับเหมาการประมูลงานใดๆก็ตามนะครับ พี่น้องชาวปีมะเส็งต้องทำงานด้วยความรอบคอบนะครับเอกสารเกี่ยวกับการงานระมัดระวังข้อผิดพลาดเพราะว่าอาจจะเกิดขึ้นมาจากคนบางคนจงใจให้เกิดข้อผิดพลาดและก็จะส่งผลเสียส่งผลกระทบต่อหน้าที่การงานหรือว่าความเสียหายเกิดขึ้นมาได้นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่2ในเรื่องของการงานนะครับเป็น7ไม้เท้านะครับนี่เป็นเรื่องของสนามการแข่งขัน การแข่งขันใดๆนะครับพี่น้องชาวปีมะเส็งมีโอกาสที่จะเป็นผู้ผ่าน นะครับผ่านในการแข่งขันนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการติดต่อค้าขายการเสนอราคางานทั้งหลายทั้งปวง มีโอกาสดีนะครับแม้ว่าท่านจะค่อนข้างจะยุ่งยากค่อนข้างที่จะเหนื่อยค่อนข้างที่จะหนักเป็นพิเศษในเวทีของการแข่งขันเกี่ยวกับการงานนะครับแต่อย่างไรก็ตามผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมา มีความน่าพอใจท่านจะเป็นผู้ได้รับความสำเร็จนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3ในเรื่องของการงานนะครับเป็นสตริงนะครับนี่ก็คือความเข้มแข็งประสบการณ์ชีวิตความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์การแก้ไขปัญหาสติปัญญามาพร้อมนะครับพี่น้องชาวปีมะเส็งครับไม่ใช่ว่าคิดอยากจะทำอะไรแบบสเปซสปะเลื่อนลอยไม่ใช่นะครับต้องเอาจริงเอาจังกับการงานพอสมควร รวมทั้งจะมีปัญหาต้องแก้ไขต้องจัดการนะครับมีความพร้อมรับมือกับสถานการณ์รับมือกับเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวงด้วยความมั่นใจมั่นคงว่าท่านจะผ่านได้นั้นเป็นส่วนสำคัญนะครับเพราะว่าคงจะไม่ใช่เป็นปีที่โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับต้องค่อยเป็นค่อยไปแก้ไขปัญหาทีละอย่างทีละอย่างทีละจุดนะครับแล้วก็มาถึงสุภาพสตรีชาวปีมะเส็งด้วยนะครับ ท่านอาจจะต้องเพิ่มความเข้มข้น ของชีวิตเข้ามาอีกนะครับในการที่จะสร้างงานสร้างอาชีพแก้ไขปัญหาหรือไม่ก็รับบทบาทของคนที่เป็นผู้นำในเรื่องของการงานรวมทั้งในแนวทางชีวิตได้หลายจุดได้หลายส่วนด้วยนะครับซึ่งท่านก็ทำได้ดีเป็นพิเศษด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่2คือเรื่องของการเงินนะครับพี่น้องชาวปีมะเส็งจะมีเส้นทางการเงินเป็นอย่างไรดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1ในส่วนของการเงินนะครับเป็นราชาถ้วยนะครับราชาถ้วยคือการสร้างโอกาส การขอความช่วยเหลือการติดต่อกับผู้ใหญ่การขอคำแนะนำแนวทางทั้งหลายเหล่านี้นะครับซึ่งพี่น้องชาวปีมะเส็งนะครับมีจุดดีที่ผู้ใหญ่ให้ความอนุเคราะห์นะครับการติดต่อเรื่องของการงานมีโอกาสได้รับความสำเร็จการติดต่อเรื่องของการเงินก็จะมีส่วนที่ดีตามมาด้วยนะครับรวมทั้งการสร้างบรรยากาศดีๆเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แล้วมีโอกาสได้รับผลในทิศทางที่ดีด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2ในเรื่องของการเงินนะครับเป็นราชินี เหรียญนะครับราชินีเหรียญคือสถานะการเงินนะครับพี่น้องชาวปีมะเส็งครับการเงินจะดีนะครับภาพรวมๆทั้งปีแล้วนะครับมีโอกาสดีในเรื่องของการเงินการติดต่อเรื่องของการเงินธุรกิจธุรกรรมใดๆก็ตามที่เราทำเพื่อผลประโยชน์ทางการเงินและจะได้รับผลตอบแทนที่น่าพอใจ การติดต่อเรื่องของการงานจะดีขึ้นนะครับได้รับผลเป็น เรื่องที่ ดีขึ้นนะครับการเงินดีขึ้นรายรับกำไรเข้ามาตลอดนะครับมีเงินจับจ่ายใช้สอยสุภาพสตรี ชาวปีมะเส็งโดดเด่นในเรื่องของการเงินไม่น้อยด้วยนะครับจะได้รับผิดชอบบริหารดูแลเงินที่สำคัญสำคัญหรือว่าจำนวนไม่น้อยทีเดียวนะครับรวมทั้งจะมีความพอใจมีความภาคภูมิใจในการที่ได้ทำในส่วนนี้ด้วยนะครับคือเงินมาความสุขมีนะครับพี่น้องชาวปีมะเส็งครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็นชาริออตนะครับอันนี้มาส่วนของท่านสุภาพบุรุษนะครับมีความเข้มข้นเช่นเดียวกันนะครับชาริออตรวมๆแล้วคือการมุ่งมั่นบากบั่นบุกไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้านะครับนี่คือแนวทางทิศทางเข้มแข็งเข้มข้นกล้าคิดกล้าทำกล้าเปลี่ยนแปลงกล้าที่จะสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองในเรื่องของการงานด้วยและรวมถึงการเงินด้วยนะครับท่านจะได้มาไม่ใช่ว่าคำว่าโชคช่วยอย่างเดียวนะครับต้องลงมือทำผลประกอบการจะเป็นเครื่องวัดข้อพิสูจน์ ในผลงานของท่านนะครับทรัพย์สินรายได้ก็จะเกิดมาจากน้ำพักน้ำแรงจากความรู้ความสามารถของท่านนะครับพี่น้องชาวปีมะเส็งต้องเข้มข้นต้องเข้มแข็งนะครับวันนี้มีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงมีการที่เราจะสร้างโอกาสใหม่ๆเข้ามาเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับใครลงมือทำก่อนได้เปรียบเดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นใจว่าท่านจะต้องผ่านเหตุการณ์สถานการณ์ที่ไม่ดีและเกิดความมั่นคงต่อไปได้นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องที่3คือเรื่องของความรักนะครับพี่น้องชาวปีมะเส็งจะมีเส้นทางความรักเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็นอัศวินเหรียญนะครับอัศวินเหรียญคือเรื่องของความรักแต่เป็นเรื่องของการเงินมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับอาจจะมีตัวแปรอยู่ที่การเงินด้วยครอบครัวไหนก็ตามนะครับที่กำลังรอคอยเงินจะสมหวังนะครับมีโอกาสที่จะได้รับนะครับแต่ว่าคนที่กำลังรอคอยความรักต้องอดทนใจเย็นๆนะครับความรักมาไม่ทันใจเท่าไหร่นักนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2กันนะครับเป็นไพ่พระสังฆราชนะครับนี้เป็นเรื่องของคนโสดนะครับคนที่รอคอยความรักต้องรอไปนะครับพี่น้องชาวปีมะเส็งครับในปีนี้นะครับปี 2566 ยังไม่ใช่ปีที่ดีที่สุดสำหรับความรักนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านยังมีทิศทางที่ดีคือเข้าใจกันได้แต่ว่าเพียงแต่ว่าคนที่ปรารถนาที่จะมีความรักเข้ามาแบบมีแต่งงานมีอะไรเข้ามาในช่วงปีนี้ก็อาจจะยังไม่พร้อมเท่าไหร่นักนะครับหรือไม่ก็ทำก็ทำแบบ แบบสบายๆนะครับไม่มีพิธีการอะไรที่มันใหญ่โตหรือว่าอลังการจนเกินไปนะครับแบบเรียนรู้เข้าใจพัฒนาความรักที่ดีต่อไปแบบง่ายๆนะครับเรียนรู้และท่านจะเข้าใจความรักขึ้นนะครับแต่เชื่อมโยงถึงสิ่งที่ดีๆครอบครัวนะครับเรื่องของครอบครัวจะมีความเข้าใจที่ดีต่อกันเพราะว่าพ่อบ้านแม่เรือนต่างเป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะครับทำสิ่งที่ดีเพื่อครอบครัวได้นะครับมีความเข้าใจสร้างงานสร้างอาชีพต่างๆและให้คำปรึกษาให้ข้อแนะนำที่ดีๆต่อกันได้นะครับนี่เป็นส่วนที่ดีสำหรับเรื่องของครอบครัวและความรักนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็นเด็กถือไม้เท้านะครับนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับเรื่องลูกหลานบริวารคนใน ที่ว่าท่านจะต้องดูแลรับผิดชอบนะครับมีส่วนที่จะมาร่วมกันสร้างสิ่งที่ดีๆนะครับไม่ว่าเป็นการศึกษาการทำงานการสร้างอาชีพใดๆก็ตามนะครับมีโอกาสที่จะเติมเต็มเข้ามามีความอบอุ่นและก็มีความสมบูรณ์ตามมานะครับในส่วนของคำว่าครอบครัวของคนที่เกิดในปีมะเส็งนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่4คือเรื่องของทิศทางแนวทางอุปสรรคการแก้ไขปัญหาสำหรับพี่น้องชาวปีมะเส็งในปี 2566 นะครับเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1ในส่วนนี้นะครับเป็น8เหรียญนะครับ8เหรียญคือโอกาสของการงานและการเงินนะครับการงานที่ทำด้วยความรู้ความสามารถประสบการณ์ความที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ของชาวปีมะเส็งนะครับก็จะมีส่วนสำคัญในการที่จะส่งให้สถานะการเงินมีความมั่นคงต่อไปนะครับคนที่ทำงาน1อย่างเดียวนะครับไม่พอนะครับต้องทำงานที่2ที่3มีความรู้อะไรในช่วงนี้นะครับใส่ลงไปสร้างเป็นอาชีพได้เป็นอาชีพเสริมได้เป็นอาชีพอิสระที่ตามเข้ามาด้วยนะครับและก็จะเป็นโอกาสดีในการที่ท่านจะมีรายรับมีรายได้เสริมเข้ามานะครับเพิ่มโอกาสเพิ่มความมั่นคงในเรื่องของรายได้การเงินต่อไปนะครับ ประการต่อมานะครับเรามาดูส่วนที่2นะในเรื่องทิศทางนะครับเป็น5ไม้เท้านะครับนี่เชื่อมโยงกับ5ดาบนะครับ5ไม้เท้าคือเรื่องที่ควรระวัง เรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่พอใจซึ่งกันและกันนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่พี่น้องชาวปีมะเส็งไม่ควรมองข้ามนะครับจะทำงานจะติดต่อจะสื่อสารจะทำสัญญาใดๆก็ตาม ก็ขอให้ระวังความผิดพลาดอันจะนำความเสียหายมาให้หรือไม่จะเชื่อมไปถึงเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทกันได้ง่ายๆนะครับก็ฝากไว้นะครับใจเย็นๆมีเหตุมีผลนะครับเรื่องเอกสารเรื่องสัญญาใดๆทั้งหลายทั้งปวงก็ขอให้รัดกุมและมีความรอบคอบนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็นราชินีพระจันทร์นะครับเป็นเรื่องของบุคลิกภาพนะครับจุดเด่น ของพี่น้องชาวปีมะเส็งที่เป็นสุภาพสตรีนะครับคือการสร้างงานผ่านสื่องานประชาสัมพันธ์งานบันเทิงการค้าขายธุรกิจออนไลน์ดีเยี่ยมนะครับ ท่านจะเป็นคนมีเสน่ห์พูดจาได้ น่าคบน่าเชื่อถือแล้วก็จะมีลูกค้าเข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะครับการสื่อสารด้านนี้ท่านจะดีเยี่ยมนะครับแล้วก็จะมีงานมีเงินมีความไว้วางใจในเรื่องของงานและเงินเข้ามาตลอดนะครับท่านจะมีงานทำทั้งปีในส่วนนี้นะครับลองมองหาโอกาสนะครับมีอาชีพเสริมอาชีพที่เติมเต็มเข้ามาทางด้านออนไลน์ทั้งหลายทั้งปวงก็ลองทำดูแล้วท่านจะมีโอกาสได้รับความสำเร็จนะครับเลือกสิ่งที่ตัวเองถนัดเลือกสิ่งที่ตัวเองเข้าใจทำได้และก็ทำได้ดีด้วยนะครับแต่ว่าจุดที่มีปัญหานะครับพี่น้องชาวปีมะเส็งที่เป็นสุภาพสตรีนะครับอาจจะมีเรื่องของความเครียดความกังวลในสถานการณ์บางอย่างนะครับคือเป็นคนที่กลัวอะไรง่ายๆนะครับหรือว่าติดยึดอยู่กับเรื่องบางเรื่องแบบที่ สลัดไม่พ้นปลดปล่อยไม่ออกอะไรประมาณนี้นะครับรวมทั้งประเด็นที่ท่านอาจจะเจอเกี่ยวกับความรักที่ยังไม่ลงตัวนะครับท่านอาจจะไปเจอคนที่มีปัญหาบ้างซึ่งจะทำให้ท่านรู้สึกว่าเครียดไม่พอ ไม่รู้สึกว่ามันจะ มีความรู้สึกที่ดีเข้ามาในช่วงนี้นะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับท่านสุภาพสตรีชาวปีมะเส็งนะครับระวังเรื่องของการคบหากับคนนะครับที่เราจะคบในฐานะเป็นคนรักหรืออะไรก็ตามก็ต้องดูดีๆไว้ก่อนป้องกันข้อผิดพลาดป้องกันกรณีรักสามเศร้ารักแทรกซ้อนเข้ามาด้วยนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่ 13 เพื่อเป็นการประกอบคำพยากรณ์แนวทางของพี่น้องที่เกิดในปีมะเส็งในปี 2566 นะครับเป็น2เหรียญนะครับการบริหารการจัดการเงิน มีส่วนจำเป็นนะครับแม้ว่าท่านจะมีรายได้ที่ดี ก็วางแผนดีๆว่าช่วงแต่ละเดือนแต่ละเดือนมันจะมีรายจ่ายอะไรเข้ามาบ้างเรามีความจำเป็นจะต้องใช้จ่ายอย่างไรนะครับเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดในเรื่องของการเงินนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในปีมะเส็งในปี 2566 นะครับหนึ่งเรื่องของการงานนะครับท่านมีโอกาสดีในเรื่องของการแข่งขันสนามการแข่งขันใดๆก็ตามนะครับที่ใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ชีวิตนะครับท่านจะเป็นผู้มีโอกาสได้รับความสำเร็จในเส้นทางของการแข่งขันงานของท่านก็จะเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงจะมีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงงานได้หลายส่วนเข้ามาด้วยนะครับเพื่ออนาคตที่ดีนะครับรวมทั้งงานเสริมอาชีพอิสระอาชีพสำรองก็จะส่งให้ท่านมีความมั่นคงหรือว่ามีรายได้เติมเต็มเข้ามาด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านต้องระวังเรื่องของการติดต่อเรื่องของการงานเรื่องเอกสารเรื่องสัญญาการทะเลาะวิวาทความขัดแย้งกันความผิดพลาดบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นมาซึ่งจะส่งผลกระทบและเกิดความเสียหายได้นะครับส่วนเรื่องของการเงินถือว่าเป็นจุดเด่น จุดเด่นดีมากนะครับในการที่พี่น้องชาวปีมะเส็งจะมีรายได้เข้ามานะครับมีรายรับดีขึ้นมีกำไรดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นงานหลักงานเสริมอาชีพสำรองอาชีพอิสระอาชีพออนไลน์ทั้งหลายทั้งปวงเด็ดนะครับท่านจะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำนะครับและก็มีโอกาสดีในการที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ก็ยังมีส่วนทิศทางที่ดีนะครับมุ่งมั่นขยันขันแข็งสู้บากบั่นแล้วท่านจะมีโอกาสได้รับความสำเร็จที่ดีในเรื่องของการเงินนะครับส่วนเรื่องของครอบครัวความรักนะครับสำหรับคนที่กำลังรอคอยความรักใจเย็นๆนะครับรวมทั้งคนที่กำลังคิดจะมีความรักกำลังคบอยู่กับใครบางคนอยู่ในช่วงเวลานี้ก็ต้องตรวจสอบที่ไปที่มาของใครคนนั้นให้ดีๆด้วยนะครับเพราะว่าป้องกันข้อผิดพลาดอาจจะเกิดกรณีรักที่ยังไม่ลงตัวมีปัญหาตรงนั้นตรงนี้ให้ปวดสมองก็เป็นไปได้นะครับแต่อย่างไรสำหรับคนที่มีครอบครัวมีความรักเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็ยังมีความมั่นคงผูกพันที่ดีต่อกันนะครับเข้าใจกันดีมีลูกมีหลานมีบริวารที่พร้อมที่จะเติมเต็มสิ่งที่มีคุณค่าของชีวิตได้นะครับส่วนทิศทางแนวทางนะครับมุ่งมั่นขยันแข็งแข็งอดทนและก็ระมัดระวังข้อผิดพลาดหรือว่าระมัดระวังความ ประมาทหรือว่าความขัดแย้งเหล่านี้ยังเป็นทิศทางที่พี่น้องชาวปีมะเส็งต้องระวังนะครับและโอกาสของท่านก็จะเติมเต็มเข้ามาสู้มุ่งมั่นขยันเอาจริงเอาจังกับชีวิตนะครับเป็นทิศทางที่ดีนะครับแต่ก็ไม่ได้ทำด้วยความสะเพร่าหรือประมาทนะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องที่เกิดในปีมะเส็งในปี 2566 มาครบทั้งเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางการแก้ไขนะครับเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเพื่อที่ท่านจะได้เลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดเหมาะที่สุดไปปรับใช้เป็นแนวทางของชีวิตนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID Line ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 นะครับ เอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้พี่น้องชาวปีมะเส็งทุกๆคนนะครับจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขมีความสำเร็จมีความมั่นคงร่ำรวยมีงานมีความรุ่งเรืองในชีวิตนะครับและก็ผ่านอุปสรรคให้ได้พบกับสิ่งที่ดีๆมีสุขภาพแข็งแรงกันตลอดทั้งปี 2566 นี้นะครับสวัสดีครับ